ไหนวะ นู่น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  ดูเดินดิ โอ้โห เอาดิจัดหน่อยลูก จัดหน่อย โชว์หน่อย โชว์ป๋าหน่อย เออ นั่นแหละ <laughs> เฮ้ย มาแล้ว มาอีกแล้ว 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สู้หน่อยลูก สู้หน่อย อีกที อีกที โอ้โห ดูดิ ดูเดินดิ เกือบวิ่งทันน่ะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับพี่เน และก็ซอมบี้สายแว้นกัน เป็นอีกสายหนึ่งที่ค่อนข้างป่วนมากเลยครับ เพราะว่าซอมบี้ของเราเนี่ยมันจะเดินไวมากๆ แล้วผมรู้สึกว่าเวลาเล่นสายเนี้ยไม่ว่าจะไปทางไหนก็มีซอมบี้ช่วยเราตลอดเวลาเลย แล้วเท่าที่สังเกตดูเซอร์ไม่สามารถเดินหนีซอมบี้ได้เลยครับทุกคน ตัวเซอร์นั้นต้องวิ่งหนีครับ ต้องจู้กับผีอีกสองตัวเลย ไม่ก็ต้องมีไฟฉายมาแก้ทางเนาะอย่างแรกก็ add-on แดงตัวนี้เลยครับ หลังจากที่เครื่องติดแล้วซอมบี้ของเราจะเดินไวขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งนาทีเลย และอีกตัวจะเพิ่มความเร็วให้ซอมบี้ไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แถมตัวนี้ก็จะลดเวลาการเกิดของซอมบี้ไปด้วยอีก ห้า วินาที ต้องบอกเลยครับ เอาสองตัวนี้มาคู่กันเดินไวเกือบทั้งเกม ส่วนตัว perk ผมจะเอาล็อกเครื่องต้นเกมมาครับ แล้วก็ล็อกเครื่องที่แรงที่สุด ยี่สิบห้า วินาทีหลังจากที่เครื่องติด สองตัวนี้ถ่วงเครื่องได้ดีครับ ยิ่งล็อกเครื่องต้นเกมก็ให้เวลาเราเก็บหนวดด้วยส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกลดความคืบหน้าเครื่องครับ ก็จะมีเสาระเบิดแล้วก็ระเบิดปะทุเนาะ โอเค ที่พกไปก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ไปครับ ด่านดีทุกคน ได้เป็นด่านลงปืนฮะ ไม่ใหญ่มากเนาะ นี่ล็อกเครื่องไปก่อนทุกคน เวลาผมเล่นลุงเนคือผมชอบเอาล็อกเครื่องมาก่อนนะ บางทีเราเก็บหนวดช้าครับ เฮ้ย เดี๋ยว อุ้ย ปั่นเลยเหรอ รีบไปไหนครับผม เจอเป็นพ่อหนุ่มเสื้อเหลืองฮะคนแรก สวย เอาเอาเอา <laughs> โอ้ ต่างคนต่างหลงฮะ ผมก็คิดว่าเขากระโดดหน้าต่างเว้ย ไปยกหนวดตรงหน้าต่างเฉยเลยเนาะเรา หลงไง หลง ต่างคนต่างหลง ปุ๊บ อ่า พับเลยแบบเนี้ย เอ้า ฉีกครับ ถูกต้อง โอ้โห เอามาทำไมแล้วเครื่องต้นเกมเนาะ ล้มแล้วอะ ไวเกิน เดี๋ยวเราเอาไปแขวนตรงกลางเลยครับ มีคนดื้อ มีคนดื้อ ทันไหมเนี่ย ปุ๊บ ถูกต้องครับ เป็นลุงเอสเนาะที่ปั่น อ๋อ ปั่นสองเหรอ เอาพังไป มีกำพงกำแพงตรงไหนพังไปก่อนฮะ หนวดสองแล้ว ตรงนี้ ลูกน้องยกไม้ยกมือ นี่ขนาดเครื่องไม่ติดนะเนี่ยเดินไวอยู่นะทุกคน เอ้า พี่เบิร์ต เอ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ซอยขานะ ใช่ไหม <laughs> <laughs> ว่าแล้วทุกคนซอยขาแล้วเงียบๆ ของไม่ตกนี่ชัวร์ครับ ติดปกกำบัง ดวงไม่ดีเลยเนาะ ตรงนู้นช่วยกันแล้ว ฮิวกันเรียบร้อย เอากระทืบไปก่อนฮะ แปะระเบิดปะทุไป ข้างหลังยกไม้ยกมือครับทุกคน เฮ้ย โดนตบ โอ้โห รักเลย พนักงานทำงานดีฮะ โบนัสต้องเข้าแล้ว ปึ๊บ หลอกไปทีนึง เรียบร้อยเนาะ ถูกต้องครับแบบนี้ เสาเดิมเลย เสานี้แอบดุอยู่นะ มัน มันอยู่มุมแมปอะทุกคน เวลามาช่วยมาอะไรอย่างงี้ เรา เราเห็นหมดอะ ตรงนี้ก็ยกมืออีกแล้วทุกคน ใครลูก เป็นใคร อ่า โอเคฮะ เห็นร่องเห็นรอยแล้ว ปึ๊บ จ๊ะเอ๋ มุมเดิมๆ แต่รอบนี้เป็นลุงเอสครับ แหม น่าจะซอยขาอีกคนเนาะ เผื่อได้ลุ้นครับ หมัดเดียวอยู่ เฮ้ย เอ้ย ดูแล้ว ทรงดีครับ เอ้า ยังไม่ทันชมจบเลย <laughs> กำลังจะชมเลยว่าเล่นดีทุกคน วิ่งมาเสิร์ฟเฉยเลยเนาะ อันเนี้ย อ่ะ อีกทีนึง อันนั้นแน่ หล่อครับ สวย ได้ใช้เสาขาวอีกแล้วทุกคน แล้วดูซอมบี้เราดิ เดินดีดีครับ ปึ๊บ ถูกต้องครับแบบนี้ ใครฉีด ใครฉีดวัคซีน มีอยู่คนเดียวแหละทุกคนฉีดวัคซีน จ๊ะเอ๋ พร้อมกับล็อบบี้หรือยังครับ ได้เวลากำจัดจุดอ่อน เอายังไม่สามเนาะ ผมก็ติดหนวดสามครับ อันนี้ต้องพับแล้วของจริง เอ้า แข็งไปไหนครับผม เฮ้ย เอ้า โอ้โห รักเลย เดี๋ยว เดี๋ยวไล่พวกนี้ก่อนฮะ เอา อุ้มเลย โอ้พนักงานทำงานดีมากฮะเฮ้ยดูดิดูดิ เดี๋ยว นี่นี่นี่ดูดู ไหนวะนู่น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  ดูเดินดิ โอ้โห เอาดิจัดหน่อยลูกจัดหน่อยโชว์หน่อยโชว์ป๋าหน่อย เออนั่นแหละ <laughs> สุดยอดฮะลูกน้อง เอาไม่อยู่จริงๆฮะความเร็ว โดด สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวดิจิตอลเนาะ เฮ้ยมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสู้หน่อยลูกสู้หน่อย อีกที อีกที โอ้โหดูดิ ดูเดินดิเกือบวิ่งทันน่ะ เฮ้ยโอ้โหไม่ต้องถึงมือเราเลยเนาะ วนมาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ คือต้องจุกจริงๆนะทุกคน <laughs> มันต้องจุกกับผีจริงๆนะ แม่งเดินโคตรไวเลย ดูดิดูดูดูย่างก้าวย่างก้าวไร้เงาเอาเดินติดแล้ว มีเสียงคนปั่นข้างบนปะ ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก พังไป นี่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 ยกมือบอกแล้วทางนี้ทางนี้ลูกพี่ทางนี้เฮ้ยสองคนเหรอ ยังไงวะ เอาไงลูกชัวร์ปะเนี่ย เอามั่วมั่วแล้วผม เอากระทืบเครื่องแก้เขินไปก่อนเนาะ อ๋อเขาวิ่งกลับไปครับแปลว่าแอบตรงนี้ โอ้โห นิสัยไม่ดีครับผม พอเกมได้เปรียบแล้วชอบเป็นแบบเนี้ย ชอบเดินเอ้อระเหยฮะเดินปล่อยไก่ <laughs> อยู่ๆก็ตาถั่วขึ้นมาเฉยๆเนาะ เอาเดินตามรอยไปตรงๆฮะเดี๋ยวหลงอีกเอ้ยเห็นขาเอ้า น้องเจนสวัสดีครับ ยังไม่เคยเจอกันเนาะเรา หน่วยสามแล้วทุกคน โคตรยาวจังหวะนี้ ข้างหน้าก็ยังมีไม้อยู่เนาะ เล่นไม้หรือหน้าต่างโอเคเอาไม้ อันนั้นแน่เอา เอาหัวมาหลอกทีนึง เอาวนตรงนี้กันอีกแล้วครับทุกคน โดนทุกคนนะวนตรงเนี้ย ถูกต้องครับ เฮ้ยอ่า จะลงมาพับไม้เนาะ โดด เอ้า เออ เขาก็เล่นเป็นกันอยู่นะทุกคน ไม่หมูนะ เอ้า อะไรวะ <laughs> มีแต่เซอร์ไพรส์ฮะไอ้พวกนี้ แหมมีอุปกรณ์เยอะดีจริงๆเลย อันนี้น่าจะเป็น perk ของมิโชนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าแล้วทุกคน มันมีคน standby อยู่ครับ แหมมันนอนตรงไม้เนาะ แต่ลุงเฟสสองแล้วนะลุง เอาเชื้อไปหนึ่งที เฮ้ย อ้าว อ๋อ รอบนอก รอบนอก หลอกเราก็ไม่บอก หนึ่งแผลไปครับ ถูกต้อง น้องเจนลุกขึ้นมาแล้วครับทุกคน น่าจะมีไอ้นี่ด้วยของนิโคลัสเคสอะ perk นอนอะ โอเค ไปหวานเป็นที่เรียบร้อยครับ ตามรอยไปเลย ตรงๆไม่ต้องอ้อมเนาะ พังไป ดูซอมบี้เราดิ งานดีมากเลยครับ เอ้ย อ๋อ แปลว่าอยู่บ้านใหญ่สองคนครับทุกคน เดินวนกันอยู่เนี่ยแหละ ผมพังตรงนี้เลย วิ่งไปไหนแล้วก่อน เฮ้ย เสียงเปิด เสียงเปิดกล่อง ยังมีเวลาเปิดกล่องฮะทุกคน เป็นพี่เบิร์ดเนาะ เซอร์ไพรส์จ๊ะเอ๋ ต่อยดีกว่ามั้ง เอาไปฮะ ขวาตรง สามารถพยัคฆ์อรุณ มีเซอะ ถูกต้องครับ จบเนาะแบบนี้ เหลือแค่น้องเจนแล้วฮะ น่าจะหาง่ายอยู่ เขาติดเชื้อทุกคน ไปฟังเสียงไอเอา
A few moments later.
พอฮะ ให้โอกาสน้องหน่อยแล้วกัน ลุ้นหนุนกันไปเนาะ เฮ้ย เฮ้ย มีเสียงไอข้างบนทุกคน อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง ไอเราก็เดินไปซะไกลฮะ ตรงเนี้ย เมื่อกี้เห็นขาอยู่ แหม่ เอา จัดไปครับ หนึ่งกระบวนท่า เฮ้ย โอ้โห ฉากสวยฮะ อาทิตย์อัสดง เฮ้ย มีทางช้างเผือกด้วย แหม จบสวยๆ ฮือ โอ้โห จัดเต็มมาเลยใช่ไหม ดีนะลูกน้องตานี้เราป่วนฮะ เขาเลยไม่ค่อยได้ปั่น มีบ่นอะไรเราด้วยนะ โอ้ยด่านใหญ่ไปอ่ะทุกคน ได้ด่านเจเนิร์ดฮะ วอร์ดวุ่นวาย ไม่หรอกพอด่านใหญ่แล้ว ลูกน้องเรามันจะแว้นไหมเนี่ย มันแว้นอยู่ทุกคน แต่มันคงเดินเจอคนหรือเปล่าท่านนั่นเอง เอ้าสวัสดีครับ เสื้อแดงๆ โอเคเนาะมีสปรินต์ เป็นลุงเอสครับคนแรก มีคนปั่นไหมเอ่ย ตอนนี้เราก็เช็คไปก่อนนะทุกคน บางทีก็อย่าเพิ่งไล่สุด มีล็อกเครื่องก็เผื่อเจอคนได้ตีฟรีติดเชื้อครับ นี่ไง ปั่นตรงนี้ไง เฮ้ย เจอน้องวีครับ สวยเลย งั้นเอาน้องวีก่อนเนาะ เฮ้ย เจริญพรทุกคน มีวิ่งกลับมาสตันด้วยนะ ไม่ธรรมดานะ เออกระตุกกระตุก ใครปั่นข้างบน เอาลุง และเราก็เจอกันเฉย เมื่อกี้ลุงเดินเดินเหมือนจะสปรินต์เหรอ เอ้า อุ้ย งานดี <laughs> งานดี งานดี ได้แผลฟรีเฉยเลยเนาะ ผมว่าได้ลุงเนี่ยแหละ เราเครื่องก็ใกล้หมดอายุไขแล้วด้วย รีบล้มให้ได้ครับ เฮ้ย มือลั่น เนี่ย โอ้โห เอาขวด เอาเข็มอะไรมาใช้กันแบบวุ่นวายมากเลยนะ เจอมันทุกตาฮะ และเราก็ได้แผลฟรีอีกท่านหนึ่ง อุ๊ย ยังไม่ถึง เนี่ยผมติดหนวดสามทุกคน ทับไหม นี่ไงวนกลับมาอีกแล้ว <laughs> โอ้โห ไม่ทันเสาแรกครับ เสียดาย และไอ้เสาใกล้ดันเป็นเสาขาวด้วยนะ นู่น ยกไม้ยกมืออยู่ฮะ ลุงเอสแน่เลย ใช่ไหม เมื่อกี้ขวามือเหมือน เหมือนเห็นอะไรขาวๆ โอเค ไม่สนใจฮะ ขึ้นเนินดูคน ชัดเจนลุงเอสเนาะ เฮ้ย ทำไมไม่โดนคน เออ เอาวะ เอาวะ เอาขวาตรงไป แหม เฮ้ย ไม่ได้ครับผม <laughs> อู้ใจหายแวบเลย บางทีผมยืนอยู่หน้าไม้อะไรแบบนี้ มัน มันดูดนะทุกคน มันดูดเอาหัวเข้าไปเฉยเลยอ่ะ ตรงนู้นฉีดยา ตรงนี้มีปั่น เป็นใครเอ่ยปั่น เอ้า สวัสดีครับ อืม มีสปิน เจอเป็นน้องเคสครับ ปึ๊บ ข้ามเลย มีสะดุ้งแน่นอน จังหวะนี้ฟรี เอาเชื้อไปก่อน เมื่อไหร่จะสามเนี่ย เนี่ยพอไม่ได้เอา add-on เก็บเชื้อมานี่คือแบบช้ามากเลยนะ ตีหลายทีอยู่ครับ เอา จะโดดก็โดดลูก ชำนาญการ เฮ้ย ถูกต้อง ล้มแถวนี้แหละทุกคนใกล้เสาขาว ใจร้อนไปเนาะ พับเลยไหมลูก เอาเว้ย เป็นเว้ย สวยครับ นี่เสาขาวพอดีเลย ปึ้ม ไม่มีใครร้องสักแอะ แปลว่าปล่อยมือออกจากเครื่องครับ มีบูนด้วย ก็ว่าอะไรหึงหึง ปั่นตรงไหนอ่ะ อุ้ยข้างบนทุกคน เสียงข้างบนดังมาก ข้างบนนี้ห้ามติดเลยนะทุกคน มันเป็นเหมือนเครื่องเชื่อมอะ ที่จะทำให้เครื่องมันใกล้กัน ตรงนู้นยกมือยกไม้ครับ เอ้า แล้วก็เจอกันเฉยเนาะ ไม่ได้ตั้งใจมาหานะฮะ แต่ว่ามันเจอเอง หวังว่าจะไม่มีแทงหลังนะลูก โดด เอาเว้ย เอ้ย งานดี เอ้า แทงหลังไป ไม่มี ขอบคุณครับ
Thank you!
ได้เฟสสองน้องเคสเฉยเลยทุกคน เดี๋ยวไปดูเครื่องตรงกลางใหม่เนาะ นี่ไง นี่ไง มีเสียง อุ๊ย เอาตรงนู้นติด เอ้า สะบัดเมาส์ทำไมก่อน เจอเป็นน้องวีครับ จะเอ๋ ยังไม่สาม นั่น โดนน้องวีสตันตั้งแต่ต้นเกม เอ้า เหลือสองเครื่องแล้วทุกคน เอาเว้ย ชำนาญเลยเดบ้านใหญ่ เดี๋ยวผมแปะระเบิดประทุก่อนเนาะ โอเค ไปไหนอ่ะ นี่ไง อยู่นี่ไง เอาเชื้อไป สามแล้วทุกคน สวย ถ้าสามแล้วอะไรมันก็จะง่ายขึ้นเยอะครับ ไม่โดดเหรอ โอ้ยออกทางนี้เฉย เดี๋ยวเรา กลับไปแถวเครื่องก่อนเนาะทุกคน ไม่ได้นะ เขาเดินฉีกไปตรงนู้นฮะ มัน มันไม่มีเครื่อง เฮ้ย เฮ้ย อะไรแวบๆ หัวทองทองเสื้อเขียวเขียว อาจารย์เอ๋ <laughs> ฟุกอีกแล้วทุกคน ไม่ได้ตั้งใจมาเจอ แต่ก็มาเจอเนาะ อ้าวอ้าว มีแทงหลังหรือเปล่า เอาชัวร์ ถ้ามีก็แทงมาเลยฮะ อ้าว ไม่มีขอบคุณครับ โอ้โห ฟุก ฟุกได้ฟรีน้องสองรอบเลย ไปหวานเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ดีแล้วทุกคนต้องรีบตัดออก ถ้าไม่รีบตัดออกเดี๋ยวเหลือเครื่องสุดท้ายสี่คนมันจะยากครับ กระทืบไป สวย เนี่ยตรงนี้มันใกล้กันอยู่ครับ เราก็ต้องเดินวนๆที่มันใกล้กัน กระทืบอีก แปะไว้ครับ เผื่ออนาคตเข้ามาปั่น อย่างน้อยก็ได้ระเบิดหน่อยเนาะ เฮ้ย หัวขาวๆ หนึ่งแผลไป เอ๊ะน้องไปโดนตีมาเมื่อไหร่เนี่ย น้องโดนซอมบี้ตีมาแน่เลยฮะ เพราะว่าเรายังไม่เคยเจอกันเนาะ หน้าต่าง เฮ้ย กดขวดอีกแล้วทุกคน โอเค ขอเสาขาวได้ไหม เสาขาวได้หรือเปล่า อุ้ยแอบไกลอยู่เหมือนกันฮะ เมื่อกี้ผมเห็นเงาเงาคนโดนระเบิดปะทุอยู่นะ อยู่เครื่องชั้นบนทุกคน หวังว่าทัน ปึ้ม ถูกต้องครับ หนามขึ้นแล้วทุกคน กี่ทีแล้วก็ไม่รู้นะข้างบนเนี่ย แอบหายากนิดนึง เฮ้ย น้องวี น้องวีเจ็บอยู่ด้วยครับ เนี่ยฉีกแล้ว ฉีกพาเรามาไกลอีกแล้วทุกคน น้องเล่นดีนะ แต่เราต่อยเลย ไม่ต้องตีและชงมาเชื้ออะไรเนาะ ต่อยได้ก็ต่อยนะฮะ เอาแปะระเบิดประทุไปครับ แล้วก็จะมีเครื่องน้องเซเบอร์ เฮ้ย เออ เครื่องน้องเซเบอร์เราไม่ได้กระทืบไว้เลยทุกคน ตายยากปะเนี่ย ไม่มีก็โดนฮะ เดี๋ยวเราไปแขวนด้านในเนาะ จะได้มองง่ายๆหน่อยฮะ เนี่ยแขวนข้างในแล้วก็ไปยืนข้างบนก็ได้นะ เวลาใครมาช่วยก็โดดลงมา หรือยืนช่วงกลางๆก็ได้ครับ ได้ดูเครื่องได้ดูคนด้วย เดี๋ยวรอครูดาวแป๊บหนึ่งเนาะ เอาแปะระเบิดปะทุไป นี่เราเดินแถวนี้ก็ได้นะ เฮ้ยนกบิน โอ้ไม่ต้องเดินแล้วฮะ เจอแล้วลุง หนึ่งแผลครับ สวยแบบนี้ ลุงนี่เสาขาวหรือยัง จำไม่ได้ฮะ ลุงเสาขาวหรือยังไม่รู้ แต่ตรงนี้ไม่มีเสาขาวเลย เครื่องติดข้างบนต้องโดดมาช่วยเซเบอร์ชัวร์ครับ งั้นเราก็ต้องยืนตรงนี้แหละเนาะ นั่น มาช่วยลุงก่อนครับ ไม่ได้ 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 ไม่ให้ช่วย อ่า เรียบร้อย ไม่เทรดเนาะ โอเค เหลือสองท่านแล้ว ถูกต้อง โอ้ นู่นนู่นนู่น ลูกน้องยกไม้ยกมือ อ้าว ตรงนี้หรือเปล่าลูก เอาดีๆ เอาอยู่จริง ก็นึกว่าไม่มีคนแล้วฮะ เห็นเอามือลง เอาไม้ไม่เล่นด้วย เหมือนจะวิ่งไปช่วยลุง ชัดเจนเนาะ เรียบร้อย แหม ตี้นี้เอาเรื่องเลยนะ มีคงมีขวด มีชงมีฉีก โอเค จัดไปครับ หนึ่งกระบวนท่า ฉากก็สวย มี Entity กระดุกกระดิก โอเค Mission Complete ครับทุกคน เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ